เมื่อวานผมก็เลยมองว่า แสบแล้วนะ
<chuckles>
เราคาดการณ์ว่าหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ก็เด้งกลับไป อ่ะทำใจครับ เพราะว่ายังเหลือ non-farm อีก แล้วก็สัปดาห์ที่เราคาดการณ์กันเอาไว้เนี่ย ผมยังมองว่ากดดันราคาแน่นอน คือก็ไม่แน่เอาเป็นว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อย่าพูดถึงแน่นอนเลย ผมไม่อยากพูดในมุมที่แบบ ฟันธงนะครับ ก็ให้น้ำหนักไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะ ปิดลบได้ในภาพของสัปดาห์
น่า น่าจะลบได้อยู่
เมื่อวานก็ถูกซื้อกลับ อ่า วันนี้เลยรอ non-farm อ่ะ ลงมาแล้ว แล้วถ้าวันนี้จะกลับขึ้นไปแบบอีกเมื่อวานอีก ผมว่าตลาดนี้ <laughs> เราเลิกกันเถอะ
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหมอ่าแต่แต่โอกาสมีนะครับ
มันก็ มันก็มีอะไรที่ไม่แน่นอน
ใช่ มัน มันอยู่บนความน่าจะเป็นครับพี่ แต่ว่า คือถ้าเกิดมันจะเลวร้ายขนาดนั้นอ่ะ คือในตลาดที่เป็นในภาพหนึ่งนาที ในภาพหนึ่งชั่วโมง เราเห็นเหตุการณ์สะบัดแบบเมื่อวานเนี่ยได้บ่อยๆ ใน time frame เล็กๆนะครับ อันเนี้ยพอรับได้ ผมถึงเลี่ยงการเทรด ในระยะสั้นลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็เราจับใน time frame ที่เป็น day week นะครับ ซึ่งจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้น้อยมาก ซึ่งถ้าเกิด day กับ week ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆเหมือนเดิมทุกครั้ง คือกระชากลงมาแล้ว แล้วกระชากกลับแบบเนี้ยทุกวันทุกวันผมว่าตลาดเนี้ย เลิกเถอะ <laughs> นะครับ คือโอกาสมันมีครับ โอกาสมันมี มีบ้าง ต้องบอกว่ามีบ้าง แต่ถ้าเกิดเกิดขึ้นทุกครั้ง มันไม่ต่างจากการพนันหรอกครับ ถ้าเกิดจะเกิดซ้ำอีกครั้ง นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ยังมองครับว่า ลงมาตรงนี้อ่ะ อย่างที่ผมบอกว่าสัปดาห์ทั้งสัปดาห์ ภาพสัปดาห์นะครับ ภาพวีคผมพอใจการปิดที่หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ก็ตอนนี้อยู่แถวๆหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดใช่ไหม เอาเป็นว่าปิดแถวๆนี้ค่อยๆซึมลงมาคืนนี้ก็ได้ แต่อยากกระชากไปแบบเมื่อคืนอ่ะ ผมว่าน่าเกลียด
<chuckles>
อืม มันน่าเกลียดครับ เอาแบบซึมๆปิดแถวนี้แล้วกัน <laughs> นะครับ มันถ้างั้นผมว่าตลาดนี้มันมันจะเล่นยากเกินไปครับ ยากเกินไปจริงๆนะ ก็ต้องมาปรับกลยุทธ์วางแผนกลยุทธ์กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ต้องรอดูครับ
แต่เรายังไม่เปิดเพิ่มนะคะ
ก็ order member ใช่ไหมในห้อง member ใช่ไหมปล่อยไปก่อนครับ
ใช่
ยังไม่สน
ค่ะ
<laughs> เพราะว่ายังไงเรามีออเดอร์ใหญ่คานอยู่ครับ
เป็น
เรามีไม้ใหญ่คานอยู่ข้างบน
ค่ะ
แถวแถวหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดขออภัยครับหนึ่งแปดห้าศูนย์ที่เราเก็บกันมาก็
หนึ่งแปดศูนย์ ค่ะ
ก็ยังมีออเดอร์นั้นคานอยู่ก็ผมเลยยัง คือจริงๆ ถ้าจะเพิ่มจริงๆอ่ะขอให้หลุด ดับเบิลยู สอง ลงไปก่อน แล้วเห็นการ retest ของ ดับเบิลยู สอง ก่อน แล้วไปเทรดในระยะที่
เป็นค่ะ
สี่ชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงอะไรนะครับพี่
เป็นเป็นครั้งแรกที่อดทนถือได้ยาวมาก
อ๋อพี่พี่เก็บหนึ่งแปดห้าศูนย์มากับผมใช่ไหม
เก็บเก็บ
โอเคโอเคโอเคได้
เป็นครั้งแรกที่อดทน <chuckles>
ไม่อดทนเหรอนะ
ปกติจะเล่นสั้นมาก
อืม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเก็บไปครับแต่คือถามว่า
ค่ะ
คือมันมีอยู่สองมุมคือตอนเนี้ยออเดอร์ที่เราเก็บกันในแถวๆเนี้ยหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ออเดอร์แถวเนี้ยชุดแถวเนี้ย ผมใช้กำไรมาเสี่ยงต้องบอกอย่างนี้
ค่ะ
ใช้กำไรมาเสี่ยงก็คือใช้ไม้บนที่เราเล่นกันมานั่นแหละมาเสี่ยงคือถ้าเกิดผมพลาดจริงๆก็คือแค่เสมอทุน
ของอาจารย์เอากำไรเล่นอันนี้เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเล่น
แต่ถ้า ใช่ก็คือชุดราคาแถวนี้ที่เราเล่นนะกันอยู่เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แถวแถวหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ที่เราเก็บกันมาล่าสุดเนี่ยแหละ
ค่ะ เนี่ยมันมัน มันกำลังจะเด้งกลับขึ้นไปแล้วนะคะ
ผม ก็ก็คงปล่อยมันครับ ผมยังไม่อยากไปทำอะไรกับมันอะช่วงช่วงนี้ตลาดแกว่งครับ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะแกว่งแกว่งแถวนี้สัก ชั่วโมงสองชั่วโมง
ใช่ไหม
จนกว่าจะนิ่งนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งผมผมก็คิดว่าสัปดาห์นี้ก็คงวางเลยเท่านี้ไม่ไม่ทำอะไรเพิ่มนะครับ เพราะเรามีออเดอร์มาพอสมควรละคือถ้า
ค่ะ
ถ้าจะกลับขึ้นมาก็แค่เสมอตัว ทั้งชุดนะครับทั้งชุดราคาแต่ถ้าเกิดลงต่อก็ กำไรสองเท่าแค่นั้นเองตอนนี้ใช้กำไรเสี่ยงต่อเท่านั้นเองครับไม่ไม่ทำอะไรละไม่ไม่ action ใดๆเพิ่มครับสำหรับคืนนี้ นะ
ค่ะ
ก็ต้องรอรอจบ สัปดาห์นี้ ก่อนขอเห็นภาพเห็น pattern ที่ชัดเจนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับนะ อ่ะโอเคล่วงเลยเวลากันมา สี่นาทีห้านาทีละเพราะนั้นเดี๋ยวมาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราดีกว่านะครับเพื่อนในห้องมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ มีไหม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  งั้นผมเข้าเนื้อหาบทวิเคราะห์แล้วนะครับ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ ตัวเลข Non-Farm ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับราคาก็กระชาก กลับลงมาแถวแถวโลเกือบเกือบจะถึงโลเมื่อวานต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า แต่ล่าสุดถูกซื้อกลับนะครับหลังจากที่ประกาศตัวเลขมาได้ร่วมๆครึ่งชั่วโมงนะครับก็เกือบเกือบชั่วโมงละถูกซื้อกลับมาครับเหลืออีกสิบห้านาทีก็ครบชั่วโมงถูกซื้อกลับมาแต่ว่าเดี๋ยวยังไงซะเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจบวันวันนี้จะจบมาแบบไหนซึ่งหากวันวันนี้จบปิดแดงมาแบบนี้ แล้วในระดับวีคนะครับต้องบอกว่าในระดับวีคเนี่ย เดิมทีผมมองว่าวะ ผมมองเอาไว้ว่าวีคจะตบจบแถวแถวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์คือโซนที่ จะค่อนข้าง happy มากนะครับแต่ ถูกซื้อกลับมาแบบนี้ อาจจะ ขึ้นมาปิดแถวๆหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ประเด็นคือ ถ้าปิดหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ทองจะเสียทรงไหม อ่ะต้องบอกว่า ถ้าภาพของวีคนะครับปิดแถวแถวหนึ่งแปด ศูนย์ศูนย์ก็ไม่ได้ถึงกับเสียทรงมากนักสำหรับภาพของการลง นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแท่งตายไปหนึ่งแท่งว่างั้นเถอะ แล้วก็ต้องไปลุ้นกันต่อครับว่า เมื่อแท่งตายหนึ่งแท่งนะครับสัปดาห์สอง สาม สี่ ก็จะยังมองให้น้ำหนักการลงต่อเนื่องอยู่ นะครับก็ถือซะว่าแท่งนี้เป็นแท่งตายแต่ยังไม่จบ ต้องบอกว่ายังไม่จบครับ ยังมีเวลาอีกพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวภาพบทวิเคราะห์สัปดาห์เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกัน เอาเป็นว่าผมขอมาอัปเดตภาพของ เดย์แล้วกัน นะครับที่เราติดตามกัน สิ่งที่เราติดตามมันอยู่ครับคือการปิดเดย์ การที่ภาพ ที่เรามองจะปิด ในลักษณะของการลงต่อเนื่อง ต้องบอกว่าณตอนนี้ณชั่วโมงนี้ ไม่รวมอีก สองสาม ชั่วโมงข้างหน้า ผมก็ยังมองภาพของการลง ทำไมผมถึงบอกไม่สองไม่รวม สองสาม ชั่วโมงข้างหน้าคือตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่รู้ว่าคืนนี้จะปิดแบบไหน ถ้าเราวิเคราะห์ภาพ day นะครับแล้วออกมาทรงนี้ในช่วงสามวันสี่วันหรือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพฤติกรรมของการขึ้นมาแล้วถูกทุบทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นพฤติกรรมเหล่านี้ครับต้องบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ มีความสอดคล้องกับ แนวโน้มที่เราวิเคราะห์กันไว้คือแนวโน้มของการลงครับมุมมองของ sideway down ของระดับ week เนี่ยก็ยังอยู่ นะครับซึ่งเรามองกันเอาไว้ว่าราคาจะพักตัวลงมาที่ ดับเบิลยู สอง และมีการยกขึ้นมา หนึ่งแปดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า ถ้าตราบใดที่ยังไม่เลยราคานี้ และโซนนี้เป็นโซนกลับตัวเนี่ยไม่ได้หลุดขึ้นมาเนี่ยก็ยังให้น้ำหนักของการลง แล้วก็ต้องบอกครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทดสอบ หนึ่งแปดหนึ่งห้า ถึง หนึ่ง ขออภัยครับ หนึ่งแปดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ และก็ถูกทุบลงมาทุกๆครั้ง ต้องบอกว่าก็ยังอยู่ในแผนและก็ยังให้น้ำหนักในการที่จะมีโอกาสเทขายได้ต่อ นะครับก็ยังไม่ได้ผิดแผนใดๆเพราะฉะนั้น ที่เหลือคือการแกว่งขึ้นแกว่งลงเนี่ย คนที่เทรดสั้นระดับหนึ่งชั่วโมงระดับสี่ชั่วโมงที่จะเจ็บตัวบ้างก็เป็นเรื่องปกติ ผมก็ต้องบอกแบบนี้ใครที่ตามกันอยู่ก็ก็อย่างที่บอกครับผมงดการ action ใดๆมาเป็นร่วมๆอาทิตย์แล้วผมไม่ทำการ ไม่ทำ transaction ใดๆเลย เป็นสัปดาห์แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้น นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าใน time frame สั้นน่ะในระดับหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงมันเกิดการ sideway เกิดขึ้นและการ sideway ที่จะมีอาการของการแกว่งขึ้นแกว่งลงเนี่ย เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นคนเล่นสั้นสิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงจะตื่นเต้นกัน ผมว่ามันไม่ได้ปัญหาของผมละ แล้วผมบอกเสมอการที่เล่นในระยะสั้น แล้วมันมีการ sideway แบบนั้นมันเป็นเรื่องปกติ นะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณยังตื่นเต้น กับการที่ราคาแกว่งขึ้นแกว่งลงในช่วงสั้นๆ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะยังศึกษาตลาดไม่มากพอ นะครับเพราะมันเป็นปกติมันเป็นเรื่องที่ ผมว่าคนที่เจ็บตัวกับสิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงลองถามตัวเองดูครับว่าคุณเคยเจ็บตัวกับสถานการณ์แบบนี้มากี่ครั้งแล้ว แล้วคุณจำไหมคุณได้อะไรจากพฤติกรรมซ้ำๆแบบนี้หรือไม่ มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวครับมันมีให้เห็นบ่อยๆที่เหลือคือเวลาที่คุณล้มคุณพลาดคุณได้เก็บได้เก็บอะไรมาจาก พฤติกรรมเหล่านั้นหรือไม่ นั่นคือสิ่งคือสิ่งที่ผมเตือนอยู่เสมอแล้วก็ในสัปดาห์นี้อย่างที่ผมบอกว่าเราก็คงจะไม่ได้ action ใดๆเพราะมันคือช่วง sideway นั่นเอง นะครับ ภาพของวันผมขอสรุปง่ายๆว่าก็ยังให้น้ำหนักต้องบอกว่ายังให้น้ำหนักครับในการลงต่อ แม้ว่าสัญญาณในเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนไม่ได้ดีมากนัก อย่างที่เราคุยกันในเมื่อเช้าคือมันสัญญาณมันไม่ได้ดีเลยแต่ ต้องบอกว่ามันอยู่ในช่วงของการทดสอบ แนวต้าน ผมบอกแล้วเมื่อเช้าว่ามีโอกาสเทได้เสมอให้ระวังก่อนนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดผมก็ยังให้น้ำหนักว่าจะยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ นะครับ แล้วในการที่มันไซด์เวย์ก็เป็นเรื่องปกติของตลาด ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองของผมเนี่ยครับภาพ day ยังให้ระวังการเทขายอยู่ เช่นเดิม ที่เหลือจะมาวันไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ ตอนนี้คงคงคงตอบอะไรไม่ได้มากนักเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงนี้ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย sideway ผมอาจจะต้องลดการวิเคราะห์ ในส่วนของแท่งเทียนลงไป ก็เหมือนเดิมๆครับที่เราเคยเจอกันช่วงไหนที่เป็นช่วง sideway ผมก็จะบอกเลยว่าผมจะงดการวิเคราะห์ในส่วนของแท่งเทียนออกไป นะครับเพราะว่าแท่งเทียน มันมีโอกาสที่จะเป็น noise เยอะมาก นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมจะให้น้ำหนักไปในเรื่องของการทดสอบแนวต้านที่หนึ่งแปดศูนย์ห้าถึง หนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับ หนึ่งแปดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า ซะมากกว่า ผมให้นัยยะการทดสอบแนวต้านนี้ซะมากกว่า ผมก็อาจจะลดในเรื่องของการมองแท่งเทียนออกไป นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการแกว่งสะบัดทดสอบแนวต้านแบบนี้อยู่ก็ได้ นะครับ แต่ยังไง หนึ่งแปดหนึ่งห้า อย่างที่บอกกันเมื่อเช้า ขอไม่ล้น หนึ่งแปดสองศูนย์ แล้วกันนะครับ ขออย่าไปล้นแล้วกัน อาจจะมีการล้นล้น หนึ่งแปดหนึ่งห้า บ้าง แต่อย่าล้นถึงขนาด หนึ่งแปดสองศูนย์ ก็ยังมองเป็นแนวต้านในส่วนของการกลับตัวในโซนนี้อยู่นะครับ พฤติกรรมราคาถ้ามองในภาพก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการยกของขานี้ ยังไม่รู้ว่าจะยกแล้วมาติดแค่ไหนและจะกลับตัวที่ราคาไหนเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่เรารอคอยกันอยู่สำหรับภาพนี้นะครับ มาที่ภาพของ สี่ ชั่วโมงครับ ในภาพของ สี่ ชั่วโมงอย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่า ตอนนี้ผมเห็นแต่ความอ่อนแรง ของ time frame ระดับ สี่ ชั่วโมง คืออ่อนแรงจากจากไหนครับ ต้องบอกว่ามันต้องมาจากสืบเนื่องมาจากชั่วโมงก่อนที่มันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างที่จะ strong ในช่วงนี้นะครับ และเราก็จะมองเห็นได้ว่า เริ่มไม่ยกตัวขึ้นมาสูงมากนักละ จุดสูงสุดเริ่มมีโมเมนตัมที่ต่ำลงนะครับ หรือพูดง่ายๆในอีกมุมหนึ่งก็เกิดการ divergence อยู่บ้าง ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีอาการออกลักษณะเหมือนจะ divergence ระดับ สี่ ชั่วโมง มันก็เลยกลายเป็นว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมี divergence ซ้อน divergence เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปติดตามไปติดตามดูกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าน้ำหนักที่จะปรับตัวลงต่อก็ค่อนข้างที่จะให้น้ำหนัก ที่จะปรับตัวลงต่ออยู่เช่นเดิมนะครับ แต่ว่าต้าน หนึ่งแปดหนึ่งห้า อย่าให้หลุด ล้นได้บ้าง หนึ่งแปดสองศูนย์ ล้นแล้วอย่ายืนนะครับ ล้นแล้วต้องกลับลงมาให้ได้นะครับ ก็ยังมองภาพนี้อยู่ เดี๋ยวไปดูพฤติกรรมการเตือนในระดับในระดับชั่วโมงสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าไดซ้อนไดที่ผมมองอยู่คืออะไร ก็ ตัวนี้แหละครับ ผมมองว่า divergence ชุดนี้คือชุดที่หนึ่งละ ราคาเบรกออกมาแต่ถูกซื้อกลับมาเมื่อวาน อันนี้คือไดครั้งที่หนึ่งครับ ไดครั้งที่สองคือชุดนี้ครับกับชุดนี้ จะเห็นว่าราคาไม่ได้ปรับตัวในลักษณะที่ขึ้นมายืนในลักษณะ strong trend เลยเสียทีเดียวนะครับ แต่ก็กลายเป็นว่ามีการอ่อนกำลังลงมาอย่างต่อเนื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นยังมองว่า นัยยะของ แนวต้านระดับ หนึ่งแปดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งแปด หนึ่งห้า ยังอยู่ นะครับ ในยะนี้ยังอยู่เพราะฉะนั้น จริงๆในภาพของ สัปดาห์ผมมองไว้หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ขอปิดแถวนี้ผมพอใจ แต่ถ้าราคาจะทำแบบเมื่อวานอีก เหมือนที่เพื่อนสมาชิกในห้องถามเมื่อสักครู่ถ้าวันนี้ยกอีก ผมว่ามันเป็นมหากาพย์เลยนะครับ เป็นมหากาพย์ของการหลอกลวงผู้บริโภค นะครับเป็นการมหากาพย์ที่ต้องบอกว่าสะบัดเม่ากันแบบจริงจังเลยแหละ นะเอาเป็นว่า มีโอกาสต้องบอกว่ามีโอกาสแต่ ถ้าไม่ให้หลงทิศหลงทางนะครับ ผมก็คงจะมองภาพที่มันใหญ่เพราะภาพนี้คือภาพหนึ่งชั่วโมง ขาใหญ่กำลังสะบัดเม่า นะครับต้องบอกว่าขาใหญ่กำลังสะบัดเม่าเพราะฉะนั้นผมต้องไปตามมองในระดับพฤติกรรมของภาพใหญ่ไม่ว่าจะเป็นวีค หรือเดือนตอนนี้ต้องบอกว่าภาพรวมของทั้งคู่ ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของการลงซะมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการสะบัดเม่าจริงไม่สามารถลงมาปิดตามที่ผมคาดการณ์หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ได้ ขอปิดแถวแถวหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ละกันเอาแถวนี้ไม่ต้องยกไปกว่านี้สำหรับคืนนี้ นะครับก็จะเป็นการจบอย่างที่ผมได้พูดคุยไปช่วงต้นคลิปว่าถ้าจบหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะครับ อย่างน้อยไม่เป็นสัญญาณที่ปรับตัวลงต่อก็อย่าขอเป็นสัญญาณกลับตัวขึ้นแล้วกันก็คือแถวนี้แหละปิดแค่นี้พอเอาทรงนี้เลย ขอทรงนี้ถ้าปิดทรงนี้ได้ ไม่ได้ถึงกับ ว่า เป็นสัญญาณกลับตัวของของการขึ้นนะครับแต่ก็เป็นสัญญาณแค่ไม่มั่นใจของตลาดเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าปิดมาทรงนี้แบบนี้จะส่งผลทำให้ในสัปดาห์หน้ายังมีโอกาสลุ้นการลงได้อยู่ นะครับ อันนี้คือภาพที่มันมีความสืบเนื่องมีผล ต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าคืนนี้จะยันราคาปิดในโซนแถวเนี้ยหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ได้ไหม ผมคิดว่า ทำได้ นะครับคิดว่าทำได้เดี๋ยวรอดูกันครับว่า คืนนี้จะปิดตลาดมาแบบไหนนะครับตอนนี้ผมต้องบอกว่าขาสั้นทั้งหลายเลี่ยงได้เลี่ยงครับ ต้องบอกว่าเลี่ยงได้เลี่ยงเป็นช่วงของการสะบัดเม่าจริงๆนะครับใครที่ไม่พอร์ตใหญ่พอใครที่มองภาพสั้นๆอาจจะเจ็บตัวกันได้เพราะฉะนั้นในภาพรวมผมยังให้ มุมของการลงอยู่ นะครับใครเล่นสั้น เลี่ยงไปก่อน เพราะตอนนี้ทั้งหนึ่งชั่วโมง ทั้งสี่ชั่วโมง แทบจะอ่านตลาดไม่ได้เลย ราคาดูนะครับ สะบัดขึ้นสะบัดลงขนาดนี้จะต้องเอาอะไรไปอ่านกับมันครับ ถูกไหม เพราะนั้นผมถึงบอกว่าชั่วโมงสี่ชั่วโมง ช่วงนี้เลิกได้เลิกครับ เจ็บตัวเปล่า นะไปหาพี่ใหญ่ไปมองพี่ใหญ่ว่าเขาทำอะไร แล้วค่อยวางแผนปรับกลยุทธ์ในการเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกแหละเมื่อเช้าว่าคงไปยึดกรอบของ หนึ่งแปดศูนย์ห้า ถึงหนึ่งแปดหนึ่งห้าเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าแม้ชั่วโมงไม่ได้เห็นกลับตัวมาเมื่อเช้านะครับ ที่เราคุยกันจังหวะที่เราคุยกันตอนที่ในช่วงเช้าเนี่ย ผมก็ยังให้น้ำหนักว่าจะมีโอกาสเทลงเพราะด้วยปัจจัยของการเป็นแนวต้าน ผมไม่ได้มองอย่างอื่นเลยเพราะในชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่าไม่เห็นแพทเทิร์นการกลับตัวใดๆเลย นะอยู่ๆราคาก็กระชากหลุดกลับลงมาเห็นไหมนี่คือพฤติกรรมของภาพใหญ่เวลาภาพใหญ่เขาสู้กัน แบงค์เมาตายเรียบผมบอกเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของบทวิเคราะห์ทองคำของเราในค่ำวันนี้นะครับวันนี้พักเทรดได้พักไปเลยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์รอสรุปวันเสาร์ก่อนรอสรุปสัปดาห์นี้ก่อนว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวในคืนวันเสาร์เรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง Facebook หรือ YouTube นะครับหากมารับชมกันครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไปด้วยเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเรานะครับแล้วก็หากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอด ไลน์แอดกันเข้ามาได้นะครับก็ ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับเพื่อนๆในห้องซูมมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ มีประเด็นไหนที่ยังไม่เคลียร์หรือมีข้อสงสัยไหมครับแล้วผมอาจจะพลาด ข้อมูลไปนะครับ อ่ะโอเคหากไม่มีคำถามไม่มีข้อสงสัยผมก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้สำหรับสุดสัปดาห์ วันศุกร์ ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์วางแผนปรับกลยุทธ์การเทรดในสัปดาห์หน้ากันสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ